สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันกับช่องอัญญาบอนสี ก็เป็น EP ที่ 43 แล้วนะคะ ที่เราจะทำการแบ่งปันบอนสีที่ทางสวนได้ขยายและก็ทำจำนวนเอง ซึ่งใน EP นี้นะคะ จาก 1 สัปดาห์ที่ผ่านมา เนื่องจากว่าทางสวนเจอกรณีข้อบกพร่องหลายๆอย่างเนาะในเรื่องของการจัดส่ง ยังไงก็ต้องกราบขออภัยคุณลูกค้ามาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้แม่ค้าเองก็ได้มีกิจกรรมหลายๆอย่างเนาะในส่วนของทั้งมะพร้าวแก้วแล้วก็น้ำพริกนะคะ เนื่องจากว่าเราอยากจะมีส่วนในการสนับสนุนให้คนในพื้นที่นะคะ มีงานทำก็ได้คิดค้นแล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะ ออกสู่ตลาดบ้าง ก็เลยต้องแบ่งๆงานกันทำนะคะพ่อค้าเองก็ยังอาจจะไม่คล่องเนาะเนื่องจากแกก็ต้องรับลูกค้าหน้าร้านด้วย ในส่วนของคนงานเองก็กระจายลงไปในส่วนของงานสวนงานไร่บ้างนะคะ ก็ต้องขออภัย หากผิดพลาดประการใดยังไงแจ้งมาได้ เราจะทำการปรับปรุงแก้ไขให้ EP ในส่วนวันนี้นะคะ เราจะทำการเคลียร์ตู้เนื่องจากว่ามีไม้ผ่าค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ รอลงปลูกในตู้เนาะแล้วก็จะมีลูกไม้อีกหลายๆอย่างนะคะ ในส่วนของพ่อค้าหรือว่าแม่ค้าที่จะทำการรับไม้ไปขายต่อนะคะ มีลูกไม้แบ่งให้หรือว่ามีไม้อื่นๆแบ่งให้ยังไงก็สอบถามกันมาได้เลย กรณีการรับไปขายต่ออยากให้เข้ามาเลือกดูหน้าไม้ที่หน้าร้านเองนะคะ เพราะว่าบางครั้งหน้าไม้แต่ละต้นไม่เหมือนกันเนาะไปต่อได้ไปต่อไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ราคาเราก็เข้ามาคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวการแบ่งปันไม้นะคะ พามาแนะนำก่อนต้นนี้เป็นต้นแม่ของดารานพรัตน์ที่เรากำลังจำหน่ายอยู่นะคะ อาจจะมีไม่ได้ลงคลิปมากเท่าไหร่ เนื่องจากว่าลูกค้าหน้าร้านก็ค่อนข้างที่จะต้องการมากนะคะ ดารานพรัตน์นี่เป็นไม้จอมนะคะ เป็นไม้จอมตั้งแต่ประมาณปลายเดือน 9เนาะนี่เขาเริ่มแข็งแรงแล้วค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ จะบอกว่าขายดีมากนะคะ เนื่องจากว่าอันนี้มีชื่อว่าเทพนาคานะคะ เป็นบอนกาบกัดสีเฉดสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ผ่ามากี่รอบกี่รอบก็ขายไม่ทันนะคะ ตัวนี้ แต่ว่าเนี่ยค่ะ เดี๋ยวชุดนี้เราจะเอาไปผ่าอีก น่าจะประมาณสักปลายเดือนนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นพรหมพิมานนะคะ พรหมพิมานเขาก็จะออกเนี่ยค่ะ แดงๆป้ายๆแบบนี้ ในส่วนต้นที่เห็นนั้นก็จะเป็น ต้นนี้นะคะเขาจะเป็นรัศมีเงินนะคะ หลายๆท่านมีความสงสัยว่ารัศมีเงินกับพรหมพิมาน ต่างกันตรงไหนเนาะอันนี้จะเป็นรัศมีเงินนะคะ ตรงนี้เขาจะเป็นสีเขียว ส่วนตัวนี้จะเป็นพรหมพิมานนะคะ ตรงนี้จะเป็นสีแดง นะ ส่วนนี้ก็จะเป็นมงคลสยามนะคะ เป็นไม้ที่ค่อนข้างทำยากนะคะ มีหัวใหญ่แล้วล่ะ เดี๋ยวเราไปผ่ากันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเวทมรกตนะคะ อันนี้จะเป็นมณีเมืองนนท์อันนี้มนมายา นะคะ EP นี้ เราไปดูต้นไม้ที่ทำการแบ่งปันกันเลยค่ะ ก่อนอื่นขอแจ้งเงื่อนไขการจัดส่งนะคะ กรณีโอนมีค่าจัดส่งกี่กระถางก็ 50 บาท กรณีเก็บเงินปลายทาง เช่นเคย มีค่าจัดส่งเหมา 70 บาท พื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะคะ เราจะทำการแพ็ค แบบครอบแก้วลงกล่องนะคะ จัดส่งกับปน.ไทย แต่ถ้าหากคุณลูกค้าท่านใดไม่สะดวกกับทางปน.สามารถแจ้งได้นะคะ เรายังมีขนส่งในส่วนของแฟลชในการรองรับในส่วนนี้ให้นะคะ ในส่วนของบรรดาลทรัพย์เราก็ยังมีแบ่งอยู่เนาะ ตอนนี้ก็ต้นโตๆมากๆแล้วนะคะ บรรดาลทรัพย์ ต้นโตไซส์นี้เลยนะคะ ก็ยังอยู่ที่ราคา 80 บาท คุณลูกค้าท่านใดที่ยังไม่มีนะคะ ก็ สามารถที่จะเลือกไปสะสมกันได้ นะคะ 80 บาททุกกระถางจ้ะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าบางใหญ่นะคะ ต้นก็ไม่เล็กอีกเช่นกัน บางใหญ่ไซส์โตๆแบบนี้ เป็นบางใหญ่หน้าแดงๆแบบนี้นะคะ ให้ไปที่ราคา 80 บาทเช่นกันค่ะ ในส่วนของศิลาหุ้มทองนะคะ ศิลาหุ้มทองไซส์โตๆฟอร์มโตๆแบบนี้ ก็ให้ไปในราคา 80 บาท ส่วนนี้ก็จะเป็นสองฝั่งโขงนะคะ สองฝั่งโขงก็ไซส์โตๆนะคะ ฟอร์มแบบนี้เลย อยู่ที่ราคา 80 บาทจ้า ต้นนี้น้องมีชื่อว่าแก้วมังกร ต้นใหญ่ๆ ฟอร์มโตๆแบบนี้เลย รากเดินดีทะลุก้นกระถาง สามารถเปลี่ยนเป็นกระถาง 8 กระถาง 10 ได้นะคะ กรณีการขนส่งนะคะ บางครั้งขอให้นับ จากวันที่พ่อค้าแจ้งเลขพัสดุไป เนาะ ยังไงก็สมมุติว่าพ่อค้าจัดส่งวันนี้แจ้งเลขพัสดุเย็นๆนะคะ ไปรษณีย์เขาก็จะทำการส่งต้นไม้ กระจายไปตามจุดกระจายต่างๆ ตอนกลางคืนเนาะ ถ้าอยู่ในพื้นที่ใกล้นะคะ อีกวันหนึ่งก็ถึงแล้ว แต่ถ้าอยู่นอกเขตนะคะ อัญญาบอนสีอยู่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นอยู่ภาคอีสานเนาะ ในส่วนของภาคเหนือภาคใต้ อาจจะเดินทางประมาณ 2-3 วันนะคะ ยังไงก็ ขอทำความเข้าใจเรื่องการจัดส่งนะคะ กับทางคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่ง แก้วมังกรกระถางนี้นะคะ ไซส์แบบนี้ฟอร์มแบบนี้อยู่ที่ราคา 80 บาทจ้ะ ในส่วนของต้นนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าวิจิตรจินดา วิจิตรจินดาไซส์นี้ฟอร์มนี้ให้ไปที่ราคา 180 บาท เขาเป็นไม้ป้ายสวยๆเลยนะคะสำหรับต้นวิจิตรจินดา ในส่วนของต้นนี้ก็น้องมีชื่อว่าสิริโชคนะคะ สิริโชคเขาจะเป็นบอนใบหนาก้านดำนะคะ กระดูกสีเข้มๆฟอร์มแบบนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทสำหรับคุณลูกค้าใหม่นะคะ หลายๆท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมเยือนทางช่องอัญญาบอนสี อัญญาบอนสีอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะ หน้าร้านติดถนนใหญ่ติดถนนมะลิวัลย์ ออกจากชุมแพก่อนถึงแยกนะคะ ไปเพชรบูรณ์แยกไปเมืองเลยนะคะ จะต้องผ่านหน้าร้านของทางอัญญาบอนสีแน่นอนนะคะยังไงก็กราบขอบพระคุณที่แวะเข้ามารับชมแล้วก็มีหลายๆท่านแวะเข้ามาทักทายพูดคุยกัน นะคะสิริโชคอยู่ที่ราคา 80 บาทจ้ะ ต้นนี้นะคะเป็นบอนด่างเหลืองมีชื่อว่าเสตามาลามาศนะคะ เป็นบอนอีกตัวหนึ่งที่แม่ค้าชื่นชอบนะคะ เสตามาลามาศไซส์นี้ฟอร์มนี้ด่างแบบนี้แล้วนะคะ อยู่ที่ราคา 180 บาทค่ะ ต้นนี้ในส่วนของสุดปรารถนา ไซส์นี้ฟอร์มนี้กัดสีแบบนี้แล้วนะคะ สุดปรารถนา ให้ไปในราคา 50 บาทจ้ะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าแหลมทองนะคะ เป็นบอนใบถ้วยทรงถ้วยแบบนี้เลยนะคะ น้องเป็นบอนมีกาบมีแข้งผ่าจากแม่ด่างนะคะ นี่เขาก็จะติดด่างที่กาบ นี่นะคะ ที่ใบเขาก็จะมีด่างปะปลายนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาท ต้นนี้เป็นบอนด่างเช่นกันนะคะ ดูลักษณะก็คือว่าจะด่างเยอะๆ ด่างเกือบทุกใบแบบนี้เลย มีชื่อว่ามงกุฎจักรพรรดินะคะ EP นี้ไซส์ประมาณนี้ทุกกระถางจะให้ไปที่ราคา 80 บาท ต้นนี้น้องมีชื่อว่ามงคลมณี มงคลมณีกัดสีสวยๆ แบบนี้ ไซส์แบบนี้ฟอร์มแบบนี้อยู่ในกระถาง 4 นิ้ว ให้ไปที่ราคา 80 บาทจ้า ในส่วนของต้นนี้น้องมีชื่อว่ามนต์สวรรค์นะคะ ใบกลมๆสีเข้มๆแบบนี้เลย มนต์สวรรค์ในกระถาง 4 นิ้วไซส์แบบนี้อยู่ที่ราคาพิเศษให้ไปที่ 50 บาทจ้า ในส่วนนี้ก็จะเป็นขวัญดาวนะคะ ไซส์แบบนี้ฟอร์มแบบนี้ขวัญดาวให้ไปที่ราคา 60 บาทจ้ะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าตะกลพระเกียรตินะคะ ตะกลพระเกียรติเป็นใบที่เขาสวยงามมีเสน่ห์มากๆนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มแบบนี้ในกระถาง 4 นิ้วอยู่ที่ราคา 80 บาทจ้า ต้นนี้ก็จะเป็นในส่วนของดารานพรัตน์ลูกของต้นแม่ที่โชว์ไปต้นคลิปนะคะ ไซส์แบบนี้ฟอร์มแบบนี้สำหรับดารานพรัตน์อยู่ที่ราคา 400 บาทค่ะ บอนบางตัวอาจจะมีราคาหน่อยนะคะ เนื่องจากว่า ลักษณะหัวของเขาเล็กมากๆนะคะ แล้วก็จะงอกช้านะคะ เปอร์เซ็นต์การป้ายก็ไม่ได้สูงมากเท่าไหร่นะคะ ดารานพรัตน์ เลี้ยงมาปีกว่าหัวเล็กนะคะ ประมาณ เท่านิ้วโป้งเนาะ ผ่าได้ประมาณ 40 กว่าชิ้นนะคะ มีติด ด่างๆแบบนี้นะคะ ไม่ถึง 10 ชิ้น ให้ไปที่ราคา 400 บาทค่ะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าเพชรจอมทอง ไซส์จะเล็กๆนะคะ ให้ดูจากที่แม่ค้านำเสนอได้เลย นี่คือกระถาง 4 นิ้วนะคะ แบบนี้อย่างที่แจ้งไปเนาะ บางครั้งไม้ด่างไม้แร ถ้ายิ่งโตราคาก็ยิ่งเพิ่มนะคะ กรณีที่ไม้มีขนาดเล็กขอคนที่รับได้แล้วก็เลี้ยงดูบอนสีเป็นนะคะ ขอทำความเข้าใจกับคุณลูกค้าหลายๆท่านนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าเพชรจอมทองนะคะ สวยๆแบบนี้เลย นะคะ ให้ไปที่ราคา 400 บาทเช่นกันค่ะ เรามาดูกันที่ต้นนี้นะคะ น้องมีชื่อว่ามิ่งมหามงคล ไซส์ไม่เล็กนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ยังไม่มีนะคะ มิ่งมหามงคลเขาจะมีลักษณะเนี่ยค่ะ กระดูกสีเข้มๆ ใบจะเป็นรูปหัวใจนะคะ สีแดงๆสดๆ กัดสีแบบนี้เลย มิ่งมหามงคลให้ไปที่ราคา 50 บาทจ้ะ ต้นนี้เป็นหนุมานเชิญธงนะคะ ไซส์ไม่เล็กแล้ว ไซส์โตๆกัดสีสวยๆแบบนี้เลย หนุมานเชิญธงไซส์นี้ ให้ไปที่ราคา 80 บาทจ้ะ กระถางนี้มีชื่อว่าทรัพย์เศรษฐี ทรัพย์เศรษฐีฟอร์มแบบนี้ไซส์แบบนี้เลย ให้ไปที่ราคา 80 บาทจ้ะ ค่าจัดส่งเหมาๆนะคะ แบบโอน 50 บาท แบบเก็บเงินปลายทาง 70 บาท จะกี่กระถางก็ไม่บวกเพิ่ม พื้นที่ห่างไกลเราก็ไม่ได้บวกเพิ่มนะคะ สำหรับกระถางนี้เป็นลูกไม้นะคะ แม่เป็นเจ้าปอแก้วนะคะ มี2ต้นใน1กระถางไซส์แบบนี้ราคา ให้ไปในราคากระถางละ 50 บาทจ้า กระถางที่2นะคะ มี2ต้นใน1กระถางเช่นกัน ให้ไปที่ราคา50บาทเช่นกันค่ะ กระถางนี้เป็นกระถางพิเศษนะคะ จริงๆแล้วเขาก็จะติดด่างๆไปป้ายกันทุกต้นทุกกระถาง เนื่องจากว่าแม่เป็นเจ้าปอแก้วนะคะ พ่อเป็นศิลาหน้าทองแล้วก็ลูกไม้ด่างเหลือง ลูกไม้ด่างเหลืองซึ่งเราเคยผ่าทำจำนวน แล้วก็ลงคลิปให้ดูก่อนหน้านี้แล้วนะคะ อันนั้นก็คือว่าเป็นพ่อของเขานะคะ กระถางที่3ค่ะ ในส่วนของลูกไม้นะคะ เราก็มีราคาเหมาตู้นะคะ ยังไงก็โทรสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ นะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นชุดใหม่ที่เราเริ่มลงไปนะคะ สำหรับต้นนี้นะคะ น้องมีชื่อว่า9ทับ นะคะ ไซส์แบบนี้ฟอร์มแบบนี้นะคะ9ทับ ให้ไปที่ราคา90บาทจ้ะกระถางที่1นะคะ9ทับราคา90บาทกระถางที่2ค่ะ กระถาง4นิ้วนะคะ ไซส์แล้วก็ฟอร์มประมาณนี้พิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอได้เลยนะคะ ไม้เล็กรบกวนขอคุณลูกค้าที่รับได้เลี้ยงบอนสีเป็นเนาะแต่ว่าแม่ค้าจะชี้แจงว่าบอนสีเป็นไม้ที่ตายยากนะคะ เขามีความแข็งแรงอึดแล้วก็ทนเนาะในส่วนของบอนสีที่อยู่บ้านคุณลูกค้าถ้าเขาไม่สวย แนะนำให้ตัดใบทิ้งเลยนะคะ หรือไม่ก็เอาเขามาล้างรากเปลี่ยนดิน ดูรากของเขานะคะ ถ้ารากเป็นสีน้ำตาลเยอะๆนั่นหมายถึงว่ารากเดินไม่ดีเนาะการหาอาหารของเขาผิดปกตินะคะ เอารากที่เป็นสีน้ำตาลดึงทิ้งได้เลยนะคะ ฉีดน้ำใส่ล้างแล้วก็เปลี่ยนดินให้เขาใหม่ปลูกเขาใหม่นะคะ ไม่นานนะคะ เดี๋ยวเขาจะแทงหลอดใหม่ รากเดินดีนะคะกางใบออกมาสวยงามได้อย่างเช่นเคย กระถางที่2ค่ะ เรามาต่อกันที่กระถางนี้นะคะ น้องก็มีชื่อว่า9ทับเช่นกัน แต่ลักษณะฟอร์มเขาจะโตแล้วนะคะ โตกว่าไซส์ที่เราจำหน่ายในราคา 90 บาทค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ อยู่ในกระถาง4นิ้วไซส์แบบนี้นะคะ นี่เลยด่างๆไปป้ายมาแล้ว9ทับไซส์นี้อยู่ที่ราคา 150 บาทจ้ะ เทพอักษรานะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้นะคะ EP นี้ให้ไปที่ราคา 50 บาท จะ ขายไปในราคาสายลุ้นนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ ถ้าเอาไปเลี้ยงไล่แดด เดี๋ยวพอเนี่ยค่ะ แดดมาเยอะๆ น้องเขาก็จะเริ่มมีความด่างขึ้นมาแล้วนะคะ ไปที่ราคา 50 บาทจ้ะ หนุมานประสานกายนะคะ ไซส์แบบนี้ฟอร์มแบบนี้ รากเดินทะลุก้นกระถางไปแล้ว จำหน่ายในราคาลุ้นป้ายนะคะ อาจจะมีติดป้ายเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้ไปที่ราคา 100 บาท เนี่ยค่ะ เราผ่าจากแม่เขาเนาะ ผ่าจนตอนนี้ค่ะ แม่เขาแต่ละกระถางให้หน่อมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว เนี่ยค่ะ ต้นแม่ของเขาสำหรับหนุมานประสานกายที่ทางอัญญาบอนสีคัดแล้วก็เก็บนำมาขยายพันธุ์ผ่าไปนะคะ จนแม่เขาเนี่ยค่ะ พร้อมที่จะผ่าทำจำนวนอีกรอบแล้ว เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ให้หน่อนะคะ มีหลายๆกระถางเนี่ยค่ะ จนหน่อเขาออกมาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ก็ เดี๋ยวเราก็ได้ผ่าแล้วก็แยกหน่อกัน นี่นะคะ เป็นต้นแม่บางใหญ่ที่เรามีจำหน่ายไป ต้นคลิปนะคะ เดี๋ยวพามาดูต้นนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าคมขวานเขียว ตัวนี้ก็เป็นบอนเก่าที่ค่อนข้างจะหายากเลยทีเดียวนะคะ คมขวานเขียวผ่าแล้วนะคะ ตอนนี้เล็กอยู่ ต้นนี้ก็จะเป็นนะคะ ในส่วนนี้ก็ จะมีชื่อว่าเดือนมกราคมนะคะ นี่เลย สำหรับต้นนี้นะคะ ใบเขาก็จะสวยๆแบบนี้ ค่ะ ตัวนี้เป็นลูกไม้นะคะ นี่อันนี้เป็นพญาขอมเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นองค์หญิงทอฝัน อันนี้ก็จะเป็นทรัพย์พูนผลนะคะ หน้าเขาจะเปิดมาสวยๆแบบนี้เลย เราก็มีผ่าทำจำนวนเนาะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นไม้หน่อของเขานะคะ ไม่ได้ดูนานเนาะ ทรัพย์พูนผลนี่ มี1 2 3 เท่าที่เห็นตอนนี้นะคะ มี3หน่อแล้ว นะคะ ก็สำหรับ EP นี้นะคะ ก็ต้องขอปิดท้ายกันด้วยต้นแม่พันธุ์สวยๆนะคะ ยังไงก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณลูกค้าหลายๆท่านที่เอ็นดูกับทางช่องอัญญาบอนสีนะคะ ในส่วนของคุณลูกค้าท่านใด ที่แวะเวียนกันเข้ามารับชมใหม่เนาะ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะคะ มีข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถแจ้งแล้วก็แนะนำกันมาได้เลย EP นี้ก็ต้องสวัสดีค่ะ